สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในส่วนของวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะ สอนโดยครูแพรวหรือครูภัทราวัฒน์มูลทรัพย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการใช้งานซอฟต์แวร์นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าคำว่าซอฟต์แวร์หมายถึงอะไรนะคะ คำว่าซอฟต์แวร์นะคะ หมายถึงโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองค่ะ ซอฟต์แวร์หมายถึงโปรแกรมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเจ้าซอฟต์แวร์เนี่ยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ประเภทแรกนะคะคือ โปรแกรมอะไร โปรแกรมประมวลคำนะคะ โปรแกรมประมวลคำยกตัวอย่างเช่น รูปภาพที่เป็นเอกสารสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีตัว W นะ เขาเรียกว่าโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ เจ้าโปรแกรมนี้นะคะ เราจะเอาไว้สำหรับพิมพ์เอกสารพิมพ์งานต่างๆนะคะ พิมพ์เอกสารพิมพ์งานต่างๆ ส่งครูแพรวเนาะเป็นรายงานอะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้เจ้าตัวรูปภาพเอกสารสีน้ำเงินมีตัว W นะคะ ต่อมาค่ะ ไอ้เจ้าตัว Microsoft Word นะคะ ที่ใช้พิมพ์เอกสารนี้จะมีชุดคำสั่งต่างๆนะคะ อยู่ในโปรแกรมมากมายเลยนะ เรามาดูกันก่อนซิว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะคะ ถ้าหนูเจอแฟ้มสีเหลืองที่อ้าออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลูกศรสีเขียวโค้งๆเนาะ แสดงว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งเปิดนะคะ เอาไว้สำหรับอะไร เอาไว้สำหรับหนูเปิดเอกสารขึ้นมา จะพิมพ์รายงานพิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะคะใช้เปิดเอกสารใหม่ก็ได้ ถ้ายังไม่เคยพิมพ์นะ ก็ใช้เปิดเอกสารใหม่ขึ้นมา มันก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆ แล้วหนูถึงจะพิมพ์ลงไปนะคะ แต่บางคนเคยพิมพ์แล้วนะคะ มันก็จะเปิดงานเก่าที่หนูเคยพิมพ์แล้วให้นะคะ ต่อมาค่ะ คำสั่งต่อมาจะเป็นรูปภาพของ แผ่นดิสนะคะ แผ่นดิสมีไว้ทำอะไร มีไว้สำหรับบันทึกงานค่ะ เพราะฉะนั้น รูปภาพแผ่นดิสนี้จะเป็นคำสั่งบันทึกนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับ บันทึกเอกสารหรืองานต่างๆที่หนูพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ กลัวจะหายใช่ไหม กดรูปนี้เข้าไปนะคะ มันจะเก็บงานหนูไว้ให้นะคะ พอคราวหน้าหนูก็จะหาเจอเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเครื่องปริ้นใช่ไหม รูปเครื่องปริ้นคือคำสั่งพิมพ์นะคะ หรือภาษาอังกฤษคือปริ้นนะคะ ใช้สำหรับพิมพ์เอกสาร พิมพ์งานต่างๆที่หนูทำเสร็จแล้วนะคะ ออกมาทางเครื่องปริ้นนั่นเองค่ะ รูปภาพต่อมาเป็นรูปตัวอักษร A พิมพ์ใหญ่นะคะ และใต้ล่าง A มีแถบสีด้วย เป็นคำสั่งสีแบบอักษรค่ะ ก็คือ เป็นคำสั่งที่ใช้เปลี่ยนสีข้อความ เปลี่ยนสีตัวหนังสือที่หนูพิมพ์งานลงไปนะคะ ก็คืองานที่หนูพิมพ์ลงไปใช่ไหมคะ หนูพิมพ์คำว่าอะไรไปก็ได้ และหนูมากดที่ตัว อักษร A พิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีแถบสีอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวหนังสือตัวอักษรที่หนูพิมพ์งานลงไป จะเปลี่ยนสีทันทีเลย เช่น หนูเลือกสีชมพูใช่ไหม ตัวหนังสือหรือข้อความที่หนูพิมพ์ลงไปก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนสีข้อความนะคะ เรียกว่าคำสั่งสีแบบอักษรนะคะ คำสั่งต่อมาเป็นรูปตัว B นั่นเองค่ะ รูปตัว B นะคะ เป็นคำสั่งตัวหนานะ ก็คือ ตัวหนังสือหรือข้อความที่หนูพิมพ์ลงไปในงานนะคะ พอหนู กดเลือกที่ตัว B ปุ๊บ ตัวหนังสือหรือข้อความที่หนูพิมพ์ลงไปจะหนาขึ้นทันทีเลยนะคะ เพราะมันเป็นคำสั่งตัวหนานั่นเอง ต่อมารูปภาพตัว I นะคะ และตัว I เอียงด้วยเนาะ เป็นคำสั่งตัวเอียงนะคะ ข้อความที่หนูพิมพ์ลงไป ตัวหนังสือที่หนู ใส่ลงไปนะคะ จะเป็นตัวเอียงนะ เมื่อกดตัว I นี่นะคะ ข้อความหนูที่พิมพ์มาทั้งหมดก็จะเอียงนะคะ ต่อมาเป็นรูปตัว U แล้วมีขีดเส้นใต้นะคะ เป็นคำสั่งขีดเส้นใต้นะคะ ใช้สำหรับขีดเส้นใต้ข้อความที่หนูเลือกไว้นะคะ ข้อความไหนที่หนูกดเลือกตัว U ไว้ก็จะขีดเส้นใต้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ต่อมานะคะ ซอฟต์แวร์ประเภทที่ 2 ก็คือ โปรแกรมกราฟิกนะคะ โปรแกรมกราฟิกเขาไว้ทำอะไรนะ หนูดูที่รูปภาพนะคะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปจานสี แล้วก็พู่กัน เอาไว้ทำอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ โปรแกรมกราฟิกนะคะ เอาไว้สำหรับวาดภาพระบายสีนั่นเอง หนูชอบไหม เป็นโปรแกรมสำหรับวาดภาพระบายสี ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมนี้นะคะ ที่มีจานสีกับพู่กันนะคะ เขาเรียกว่าโปรแกรม Paint นะคะ เอาไว้สำหรับวาดภาพระบายสีให้สวยงามเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ตัวสุดท้ายแล้ว คือซอฟต์แวร์ประเภทที่ 3 คือ โปรแกรมนำเสนอข้อมูลนะคะ โปรแกรมนำเสนอข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมนี้ค่ะ เป็นรูปเอกสารสีส้มๆ แล้วมีตัว P นะคะ เป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ เอาไว้สำหรับทำอะไร เอาไว้นำเสนอข้อมูลนะคะ ออกมาเป็นข้อความตัวหนังสือก็ได้ หรือว่าเราจะสามารถใส่รูปภาพก็ได้นะคะ ใส่รูปภาพ ใส่เสียง และใส่วิดีโอเข้าไปนะ แล้วเวลาหนูกดดูกดเล่นนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอ เคลื่อนไหว มีเสียง มีทั้งรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือเลยนะคะ โปรแกรมนี้สนุกเลยนะคะเรามาสรุปกันนะคะว่าเจ้าซอฟต์แวร์นะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะ ซอฟต์แวร์คืออะไร คือโปรแกรมนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ 3 ประเภทนะคะ คือ 1 โปรแกรมประมวลคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Word นะคะ ที่ใช้พิมพ์เอกสาร 2 โปรแกรมกราฟิกนะคะ เอาไว้สำหรับทำอะไร โปรแกรมวาดรูป และระบายสีเนาะ เช่นโปรแกรม Paint ถ้าโปรแกรมที่ 3 คือโปรแกรมนำเสนอข้อมูลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Microsoft PowerPoint นะคะ เอาไว้เป็นไง นำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ เสียงและวิดีโอนะคะ ทีนี้ก่อนจากกันไปนะคะครูแพรวมีการบ้านมาฝากนะ มีอยู่ 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนใช้สมุดนะคะ วิทยาศาสตร์ในการทำเนาะ เขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วเขียนโจทย์ของครูแพรวลงไป ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ลักษณะการใช้งานของแต่ละโปรแกรมให้ถูกต้องนะคะ วาดรูปลงไปนะคะ 3 ข้อ 3 รูปนะคะ รูปแรกเป็นรูปเอกสารมีตัว W ภาพที่ 2 เป็นรูปจานสีกับพู่กัน ภาพที่ 3 เป็นรูปเอกสารที่มีตัว P ทีนี้เรามาดูด้านขวามือบ้างว่าครูแพรวเขียนข้อความว่าอะไรนะคะ ข้อความแรกใช้วาดภาพและระบายสี ข้อความที่ 2 ใช้พิมพ์เอกสาร ข้อความที่ 3 ใช้สร้างงานนำเสนอต่างๆ ทีนี้นะคะถ้าหนูจดโจทย์เสร็จแล้ว ให้หนูนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ครูแพรวหน่อยว่า ข้อความแรกใช้วาดภาพและระบายสี คือรูปภาพโปรแกรมไหนนะคะ แล้วก็ข้อความที่ 2 ใช้พิมพ์เอกสาร คือรูปภาพไหนนะคะ และสุดท้าย โปรแกรมที่ใช้สร้างงานนำเสนอต่างๆ ออกมาเป็นวิดีโอ รูปภาพตัวหนังสือนะคะ คือโปรแกรมหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ครูแพรวให้ถูกต้องนะคะว่าหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ